อำเภอเดชอุดม จัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ 54 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายกองโทเสนีมโน นายอำเภอเดชอุดม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ทอดผ้าป่าต้นไม้ พันธุ์พืช พันธุ์ผัก เอามื้อสามัคคี ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัย โคกหนองนาโมเดล และกิจกรรม รวมพลังจิตอาสา ขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง เนื่องในวาระครบรอบ 54 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยนายวิริยะเสาทอง พัฒนาการอำเภอเดชอุดม เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูเวตวันวรกิจ เจ้าคณะอำเภอเดชอุดม ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเดชอุดม พัฒนาการอำเภอน้ำยืน พัฒนาการอำเภอน้ำขุ่น พัฒนาการอำเภอบุญทริก พัฒนาการอำเภอนาจลวย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตบหู ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเดชอุดม ผู้ใหญ่บ้านตำบลตบหูทุกหมู่บ้าน ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเดชอุดม เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอโซนที่ 3 ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอโซนที่ 3 เครือข่ายโคกหนองนาโมเดล เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว อำเภอเดชอุดม พร้อมด้วยอำเภอน้ำขุ่น อำเภอน้ำยืน อำเภอบุญทริก และอำเภอนาจลวย ร่วมกันจัดกิจกรรม ทอดผ้าป่าต้นไม้ เช่น ไม้ป่าธรรมชาติ พยุง ตะเคียน ยางนา ประดู่ พันธุ์พืช เช่น พันธุ์ข้าว หน่อกล้วย มะพร้าว ปอเทือง พันธุ์ผักต่างๆ และสิ่งของที่ดำเนินกิจกรรมในแปลงโคกหนองนา อาทิ ปุ๋ยคอก ฟางข้าว เป็นต้น เพื่อนำมาช่วยเหลือแปลงโคกหนองนาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกำหนดการจัดกิจกรรม จิตอาสาขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง เนื่องในวาระครบรอบ 54 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ในวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีในสังคม ในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ได้บูรณาการทั้งสองกิจกรรม โดยได้รับความร่วมมือจากพลังบวร อำเภอเดชอุดม จากท่านนายอำเภอเดชอุดม ส่วนราชการ ประชาชนในพื้นที่ และพระครูเวตวันวรกิจ เจ้าอาวาสวัดเวตวันวิทยาราม เจ้าคณะอำเภอเดชอุดม เป็นพระผู้นำในการขับเคลื่อน โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อรวมพลังจิตอาสาในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง 2. เพื่อทอดผ้าป่าต้นไม้ พันธุ์พืช พันธุ์ผัก วัสดุเอามื้อสามัคคี ช่วยเหลือแปลงโคกหนองนาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม 3. เพื่อเอามื้อสามัคคีฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ แปลง CLM ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม 4. เพื่อจัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ 54 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2566 นอกจากนี้ นายธงชัยครุฑแสน ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ การพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ได้อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2566 และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนได้ร่วมกัน กล่าวคำปฏิญาณตน ร้องเพลงมาร์ชพัฒนาชุมชน และเพลงสรรเสริญพระบารมี รวมทั้งร่วมกันปลูกพืชตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ในแปลง CLM ตำบลตบหูของนางอุไรวรรณอนุพันธ์ เพื่อฟื้นฟูแปลงดังกล่าว หลังจากประสบอุทกภัยในปีที่ผ่านมา
สร้างชุมชนด้วยคนเลย งานเราเคยไม่ย่อย่น เราทุกคนเลือดชาวชนบททรหด เรามาพัฒนากันเอาแรงกันไม่ละละให้ปรากฏเร็วไวทันเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเป็นชาติทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมัน จรรย์ รักในเชื้อชาติ รักในพื้นถิ่น รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักรักตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง